ไหวไม่ไหวก็ต้องไหว
ลูกแม่กลับมาหาแม่โอ้ยป้าเนยกลับมาหาแม่ แม่รักลู
เอ
กรักยิ่งกว่าใครทั้งหมดเลย
อ น้าน้อย
โอ้ ย
ปล่อยยังไงแล้ว
อย่าไปทำหน้าผาหลานเองปล่อยสิปล่อยเดี๋ยวกูไปหากูเองเดี๋ยวเจอเลย
ไม่ได้ ไม่ได
ปล่อย
เฉย
้
ปล่อย
น้าน้อย
อย่าไปหาลูกกู
ไอ้น้าน้อยทำไมดื้อเนี่ย
ปานเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นปู่
ๆปู่
ปู่ทำงานอะไรอยู่ตอนนั้น
เนี่ยอยู่ไหนนู่นน่ะกำลังจะ ทำที่เทปูนให้ลูกกันนะ
กลับมาหาแม่ลูก ป่าเนย
เทปูน
ทำเท่านั้นน่ะแหละเห็นนะ
เออ เนี่ยที่แลเห็นเนี่ย
อืม แล้วมีใครมาบอกอะคะ
พอดีคนข้างบ้านเขาเรียกเพราะว่า ดูเด็กที่ครบหรือเปล่างั้นว่าอย่างก็เด็กตกน้ำงั้นน่ะ ก็เลยวิ่งออกมา
ปานพูด
ที่วันนั้นหน่วยวิ่งออกไปนะจมไปแล้วไง
ไปแล้วเขาเห็นกันว่าอย่างก็เด็กตกน้ำไปแล้วเขาต้องเขามาถามอ่ะ
อืม
ผมก็วิ่งออกมาดู
อืม ปกติให้ใครดูแลอะคะ
ปกติผมเนี่ยดูแต่ไอ้ถ้าดูปุ๊บวันนี้เห็นว่าเป็นวันเสาร์ก็เลยเห็นมีน้องเขาอยู่ก็เลยให้อยู่กับน้องเขา
มันไม่เคยออกหลังบ้านเลย
เออ ไม่มันไม่เคยออกหลังบ้านเขาอะ
จะอยู่หน้าบ้านตลอดนะเนี่ย
ถ้าลำพังเขาไปโรงเรียนกันหมดอะถ้าอยู่กันกับผมเนี่ยผมจะนั่งอยู่นี่เนี่ยผมก็จะดูเขาไม่ให้เขาไปไหน
เอาดูแลไม่คลาดสายตาเลยอืม
อ่านี่แหละวันนี้เออ
วันนี้ก็ไปเทปูนนะทีนะมันก็ไม่ไกลนะเนี่ย
แล้วย่าไปไหนอะคะ
ไปเก็บพริกก็ว่าหลานไม่มีตังค์กินไปเก็บพริก
ย่าไปเก็บพริก อ่า
เก็บมาซื้อขนมให้หลานกิน
ปลูกไว้เหรอคะ
ไปรับจ้างเขา
เออ รับจ้างเขา
รับจ้างเก็บพริก
รับจ้างเก็บ
ไปเก็บของใคร
อย่า
พริก
นะเนาะ
มือยังเปื้อนอยู่เลยนี่
เออ
มือยังเปื้อนอยู่เลย
ยัง
อืม
ยัง
ให้อยู่กับน้องน้องปูนา
เออ อ่า
อืม น้องอายุเท่าไหร่คะ
9 ขวบ
อืม
เขาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้อย่างเดีย
เขาสื่อสารกับเราไม่ได้
ว รู้พูดอะไรนี่รู้หมด
เขา รู้หมดเวลาเราพูดอะไรต่ออะไรเขารู้แต่เขาพูดไม่ได้
อืม
เออ
แล้วเขาปกติเขาเดินไปตรงนู้นไหม
ไม่ครับ
ไม่ไปไม่ไปเลย
ไม่เคยลงท่า
ไม่เลยครับ
ไม่ไปเลย
เพราะว่าเขาจะอยู่เล่นอยู่หน้าบ้านอย่างเดียวแล้วก็ไปเอาของป้าเขาน่ะมาตักดิน
อืมๆก็เล่นอยู่หน้าบ้าน
เล่นอยู่หน้าบ้าน ขนาดมีคนไปกินเหล้าอยู่หลังบ้านเขายังไม่ไปเลย
อืม
เออ
เขามีอาการเป็นสมองอย่างเดียว
อ่าแต่เขาจะพูดไม่ได้ด้วย
แต่ร่างกายเขาไม่ได้เป็นอะไร
ก็มีเป็นปานที่เขาเรียกปานปานปานกันนะเขาจะเป็นปานแดงทั้งตัวเลย
อื ม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ